ลูกค้าเป็ดไข่สาวนะครับ หลายคน มีความกังวลนะครับ ว่าสั่งน้อยเราจะส่งให้หรือไม่นะครับ ก็ราคาที่เราขายตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ท่านจะสั่งตั้งแต่สิบตัว ยี่สิบตัวนะครับ เราก็สามารถที่จะส่งได้นะครับ ท่านอยู่สุรินทร์อยู่บุรีรัมย์ อยู่มหาสารคามอยู่กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดอุดรนะครับไปได้ทั้งหมดนะครับ รับตั้งแต่สิบตัวนะครับ ก็สามารถที่จะไปส่งให้ท่านได้นะครับท่านรอเราหน่อยนะครับภายในสิบวัน สามารถ ส่งถึงทั่วประเทศและเก็บเงินปลายทางครับ เราไม่รับมัดจำนะครับ ไม่มีการรับมัดจำใดๆนะครับแจ้งที่อยู่เบอร์โทรศัพท์และเราดำเนินการส่งให้เลยนะครับ เน้นเป็ดคุณภาพนะครับเป็ดสาวแท้นะครับตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทโทรศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ครับ เลี้ยงเป็ดไข่มีไข่สดไว้ทานทุกเช้าเลี้ยงขายไข่ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ